สวัสดีค่ะ พี่เวียงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนาย ดวงรายสามเดือนนะคะ ให้กับพี่น้องนักษัตริย์ปีฉลูค่ะพี่น้องค่ะนะ นะคะ มาสามเดือนนะคะ อีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนจัดการนะคะ ในเรื่องต่างๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นแนวทางเนาะเหมือนกับคลิปอื่นๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะก็จะทำนายครอบคลุมสามเดือนนะคะพี่น้องนะ เมษายน พฤษภาคม และก็มิถุนายนนะคะพี่น้องปีฉลูค่ะนะคะ และป้าหมอคิดว่าสามเดือนที่ผ่านมานั้น พี่น้องปีฉลูก็น่าจะผ่านและก็ตั้งดีนะคะพี่น้องนะอ่ะเที่ยวนี้ป้าหมอขออนุญาต จับไพ่แทนนะคะจำนวนสิบใบนะคะ ซึ่งจะดูครอบคลุมสามเดือนนะคะพี่น้องนะอ่าขออนุญาตจับไพ่แทนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะพี่น้องนะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะพี่น้องปีฉลูนะคะในเดือนเมษายนนั้นพี่น้องนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนั้นโดดเด่นมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับคนที่ทำงานอยู่ณขณะนี้มีโอกาสที่จะขยายกิจการได้ด้วยนะคะพี่น้องนะอ่ะโดดเด่นมีพลังนะคะและมีลูกค้าเข้ามาด้วยนะคะซึ่งไพ่นั้นที่ออกก็จะมีเก้าไม้เท้าสองไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้านะเห็นไหมคะอ่าเหมือนกับการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆเลยแล้วมีพลังสำหรับพี่น้องปีฉลูนะคะพี่น้องค่ะนะอ่านั่นคือเดือน เมษายนรู้สึกว่าเรื่องการงานโดดเด่นมากมายค่ะสำหรับเรื่องการงานและก็กิจการนะคะพี่น้องค่ะและมาดูเดือนพฤษภาคมบ้างนะคะสำหรับพฤษภาคมนั้นนะออกสวยนะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินละค่ะพี่น้องค่ะนะมาแล้วนะมีสามเหรียญมีอัศวินเหรียญนะคะและก็มีหกดาบนะคะ อ่าพี่น้องปีฉลูนะคะในเดือน เอ่อ พฤษภาคมนั้นเนี่ย ถ้าพี่น้องอ่ะการเงินเข้ามาแน่แต่ว่ามีรายจ่ายออกนะคะ มีรายจ่ายนะเช่นอาจจะซ่อมรถนะคะจ่ายค่าประกันรถนะผ่อนรถเนี่ยอย่างนี้นะรถงอแงนี่อ่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะและก็แก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง รักษาสุขภาพนี่อย่างนี้นะไปหาหมอต้องใช้เงินแน่ อันนี้เตือนนะคะ จะต้องระมัดระวังนะเป็นพิเศษอ่ะก็คือเรื่องของสุขภาพไม่งั้นเราจะเสียเงินนะได้เงินมาปั๊บออกเลยนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้นะแต่การเงินโดดเด่นค่ะพี่น้องอืมเงินก็จะเข้ามาอีกสำหรับพี่น้องปีฉลูนะคะในเดือนพฤษภาคมให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินและเรื่องของสุขภาพนะคะเหมือนกับว่าได้เงินมาแล้วก็จะแก้ปัญหา เก่าๆนะคะอย่างเช่นหนี้สินนะที่ยังไม่ได้ชำระนี่ก็ต้องจะต้องจัดการนะในเดือนพฤษภาคมนะคะพี่น้องปีฉลูค่ะอ่าและต่อไปค่ะ ในเดือนมิถุนายนนะจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะคะก็ทำงานลุยๆค่ะสิบไม้เท้านะคะ และบางท่านก็อาจจะเหนื่อยมามากและอาจจะผ่อนคลายโดยการพักผ่อนเนาะในเดือนมิถุนายนนะสำหรับพี่น้องปีฉลูก็ได้ไพ่เดอะฟูนะออกนอกพื้นที่หลั่นล้าพักผ่อนนะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะหรือหาลูกค้าก็ได้พักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะขึ้นอัศวินดาบ ก็อาจจะในลักษณะเหมือนกับ ลดในเรื่องของ การ เอาแต่ใจตนเองนิดนึงนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะบางท่านนะก็อาจจะมีกับปัญหากับบริวารในที่ทำงานลูกน้องลูกน้องนี่อย่างนี้นะเพื่อนฝูง นะ มีในลักษณะว่าไม่ได้ดั่งใจนะไม่มีเหตุผลนะพี่น้องปีฉลูระมัดระวังเรื่องของบริวารและอารมณ์ในเดือนมิถุนายนค่ะพี่น้องค่ะนะและไพ่สรุปนั้นออกมาว่า ไพ่แบบนี้ก็คือหมายความว่าเราเอาแต่ใจตนเองนะเพราะว่าเราขึ้นนะคะเด็กถือถ้วยอย่างเงี้ย ก็คือหมายความว่าถ้าเกิด จะมีปัญหาอะไรนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับพี่น้องปีฉลูเป็นหลักอ่ะก็คือเราไม่มีเหตุผลอ่ะเอาแต่ใจตนเองนะเหมือนกับเด็กๆนั่นเองนะ และก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะมีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงนะ กับ คนรักนะและ ถามว่าพอจะทะเลาะกันนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรล่ะ ก็จะรู้สึกว่าจะเป็นในเรื่องของ การ ไร้สาระนะเช่น ขี้หึงขี้หวงนะไม่ไว้วางใจกันนะ คำพูดเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นไม่มีอะไรเลยนะยกเว้นในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นแหละพี่น้องปีฉลูนะคะนะเอาในเดือนเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยนะพฤษภามิถุนาสองเดือนนะ นะถ้าสมมุติว่าเรา อารมณ์ไม่ปกติใจร้อนใจด่วนใจเร็วและเป็นคนไม่มีเหตุผลนะ อย่างอื่นมันก็ drop ลงนะคะพี่น้องนะเรื่องการเงินอย่างนี้นะ หรือทำให้เสียเงินเสียทองได้นะคะ พี่น้องปีฉลูนะ อย่างอื่นโอเคค่ะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องปีฉลูนะคะทั้งสามเดือนนั้นเนี่ย นะแก้ปัญหาได้แล้วก็งานเด่นเงินดีนะคะมีโชคมีลาภค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
Oh, light me up with a bright smile.